ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้ก็มาพบกับ ภูไทมุกนะครับ ช่องภูไทมุก ตอนเช้าๆนะครับ ก็มาดูกระต่ายกำลังกินหญ้าครับ ไม่มีอะไร มาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ ก็เมื่อเช้ามี หลานนะครับ น้องคนหนึ่งมาเอากระต่ายมาผสม ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ คืออายุยังไม่ถึงก็น่าจะยังไม่ขึ้นนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับว่ากระต่าย ที่ผมผสมไป วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับกำหนดคลอด มีตัวหนึ่งนะครับกำหนดคลอดวันที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ครับมาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะครับว่า จะคลอด ตอนไหน นะผสมไป ยี่สิบหก พฤษภา วันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนา น่าจะใกล้แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ ผสมกับ สีป่ามาลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นลูกดำภูพานนะครับ ลูกดำภูพานผสมนิวซีแลนด์ ก็ เหมือนเดิมครับ อาจจะมืดหน่อย เหลือตัวเดียวกินอย่างอ้วนเลย อ้วนกาทางแหละ ตัวนี้ตัวนี้สีป่า ก็น้ำหนักอยู่ที่สองโลนะครับ สีป่าไม่เยอะ ก็กระต่ายป่าก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน กระต่ายป่าไม่ได้ถึงสามโลนะครับ ก็น่าอยู่สองโลกว่า สองโลห้า สองโลเจ็ด เจอสามโลนี่ถือว่าโชคดีนะครับ กระต่ายป่า เพราะผมนานๆแล้วครับที่ไม่ได้อัปเดต ให้ดูนะครับ ตัวนี้ผสมไปแล้ว กำหนดคลอด สิบห้า กรกฎาคมนะครับ จำไม่ได้ว่าผสมตัวไหนน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ดำภูพานสาม เอ้ย ดำภูพานสาม ใช่ดิดำภูพานสองนะครับ ตัวนี้เป็นดำภูพานสอง ได้จากศูนย์ ก็โรคกระต่ายนะครับ ก็จะคุยเรื่องโรคกระต่าย เอ่อที่ มีการสูญเสียที่พบเยอะนะครับ ก็เป็นโรคท้องเสียนะครับ ท้องอืด ท้องเสียนี่ ตายเร็วมากนะครับ ถ้าเป็นท้องอืดก็ประมาณวันสองวัน นอกนั้นก็เป็นโรค คอเอียงนะครับ คอเอียงก็ พบส่วนมากพบในกระต่ายเด็กนะครับ คอเอียง กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ ทั้งหมดเจ็ดตัว ตายไปนะครับ ตายไป สี่ตัว เป็นโรคคอเอียงครับ ผมก็ไม่ได้แยกครับ ตัวไหนตายก็แยกคัดออกคัดออก ก็อยู่ในกรงเดียวกัน เขาว่าโรคคอเอียงนี่มันสามารถ ติดกันได้นะครับ ก็ อยู่ในกรงเดียวกัน สุดท้ายก็รอดนะครับ โชคดีไป คือ กระต่ายนะครับ กระต่ายเนื้อ ผมจะไม่เน้นให้ยานะครับ ก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่ได้เน้นยานะครับ พวกยาฉีด เอาง่ายๆไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อยานะครับ เลี้ยงแบบเนี้ยประหยัดต้นทุนนะครับ ก็ อาหารเน้นอาหาร พวกยาฉีดยาอะไรเนี่ยไม่ค่อยเน้น โรคเรื้อนนะครับ ที่เจอโรคเรื้อนต้องดูแลกรงให้สะอาดนะครับ โรคเรื้อน ก็ที่ช่วยได้ก็มี น้ำส้มควันไม้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ฉีดพ่นเป็นประจำ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ถ้าไปโดนอาหารแล้วกลัวว่าท้องเสีย อันนี้คือ ก็ป้องกันโรคเรื้อนได้เหมือนกันครับ เป็นยาราดหลังวัวนะครับ ยี่ห้อนี้นะ ไม่มีโฆษณานะครับ ก็ใช้ก็ใช้อยู่นะครับ หยดใส่ตรงท้ายทอยนะครับ ตรง ตรงคอนะครับ ก็สองหยด เคยใช้แล้วมันหายครับ ตัวนี้อายุเยอะแล้ว ดำภูพานได้จากศูนย์ ไม่เคยให้ยานะครับ ไม่เคยให้ยา ก็น้ำหนักยังดีอยู่ ก็มาอัปเดต ให้ดูนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำ คลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ยุ่งๆหลายเรื่องนะครับ มันมีทั้งทำนาทำอะไรด้วย มีไปตลาดด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ